รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
และความรักครั้งต่อมาก็เหมือนกับถูกหลอก
คุยกันเรียนรู้กันประมาณหกเดือน มีคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาบอกว่าที่จริงแล้วคนเนี้ยเขาไม่เคยเลิกกับแฟนเขาเลยนะ
ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ที่ไหนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หนูไม่เคยพูดเลย แล้วหนูก็กลัวว่าแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นใครอีก ความรักครั้งล่าสุด
พี่เกรซก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
แทบจะเบรกเลยนะคะก็
จะเรียกว่าพี่เกรซไม่ชอบนิดๆไหม
ไม่ชอบเลยค่ะ เขาก็เตือนอะนะคะ ถ้าเลือกแล้วอะแล้วถ้ามันเกิดอะไรขึ้นอะก็ต้องรับให้ได้นะ
แกรนเป็นคนที่มีปมในใจอันหนึ่ง
แกรนถูกเปรียบเทียบกับเกรซกาญจน์เกล้า
เราเราด้อยมาก เราไม่มั่นใจในตัวเองเลย ไม่เห็นถึงคุณค่าของตัวเอง แกนจะไม่มีวันให้เสียงเหล่านั้นอะมาทำให้เราต้องรักกันน้อยลง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ได้เวลาที่เรากลับมาอยู่ด้วยกันที่นี่นะฮะกับ Club Friday Show ครับเปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังครับพร้อมกับแขกรับเชิญของเราต้องบอกว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้นะครับเป็นนักร้องสาวสวยเจ้าของฉายา Princess of Dance Dance นะโอ้ย
โอ้ ย
ใจเย็นค่ะน้องอั๋น
โอ้ยมันมี มันมีปัญหาเรื่องหินปูนนิดหน่อยนะฮะ
ช่วยเกรงใจตัวเองนิดนึงนะคะ
แล้วแล้วไม่ได้เต้นธรรมดาเวลาเต้นจะเต้นสุดทุกอย่างเลยจริงๆอ่ะแต่แต่นี้ภาพลักษณ์ของความสดชื่นสดใสรวมถึงความเซ็กซี่ชีวิตจริงตกเป็นกิ๊กของเขาถูกคนหลอกเรื่องความรักรวมถึงความรักครั้งล่าสุดด้วยเช่นกันนะครับว่าแฟนพระเอกก็ท้าเลิกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเธอคนนี้ติดนวดวันนี้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับกับน้องแกรนด์เดอะสตาร์ครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวยจริงเลย
สว่างไสวไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
เมื่อกี้พี่ฉอดบอกว่าทำไมฉันเหมือนตุ๊กตาขนาดนี้
ขอบคุณค่ะ หนูว่าตื่นเต้นมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
หนูไม่เคยออกรายการไหนแล้วตื่นเต้นปากสั่นขนาดนี้มาก่อน
ทำไมอ่ะ
แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาเปิดแบบหมดเปลือกเลยจ้ะ
อื
อ๋อ
เอ
ม
อ
ตอนแรกเลยตั้งใจว่าจะให้มาเป็นคู่ จะให้พี่สาวมาด้วย
อ๋อ
ให้น้องเกรซมาด้วยแต่ว่า
อ่าใช่นะติดติดติดถ่าย
ติดถ่าย
โอ
ละครใช่ไหมคะ
ละครค่ะ
ใช่
้
ละครพี่เองอ่ะ
อ๋อเหรอจริงเหรอ
อ่าละครพี่ฉอดเ
ละครพี่ฉอดละครพี่ฉอด
อ่ะถ้างั้นบ่นอะไรไม่ได้เลยทั้งสิ้นนะ
องใช่
ค่ะก็เลยต้องยอมค่ะ
คะ ครับแต่ก่อนที่พูดถึงความรักนิดนึงต้องบอกสักหน่อยว่าตอนนี้มีซิงเกิลใหม่เพิ่งออก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเป็นซิงเกิลต้องบอกว่าครั้งแรกในรอบ นานมากเหมือนกันนะ
กี่ปีนะคะน้อง
เก้าปีค่ะโอ้ล่าสุดเลยคือเพลงเว้นวรรคเว้นไปเลยจากเก้าปี
โอ้โห
ใช
นี่
่
นี่มาจากชื่อเพลงเลยนะ
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงก็คืออย่าตั้งอะไรแบบนี้
ชื่อเพลงเป็นต้นเหตุเห็นบอกว่าแบบลงทุนลงแรงเองทั้งหมดเลย
ลงทุนเองทั้งหมดเลยค่ะ
ควักกระเป๋าหมดตังค์ไปเท่าไหร่ลูก
อุ้ยเฉียดล้านอยู่นะแม่
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ มันเป็น เอ็ม วี แบบเต้นนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมอีก
แข่งตรง production การถ่ายทำ
ใช่ คือกันก็จะมีส่วนร่วมในเรื่องของการ choreograph ท่าเต้น
อืม
คุมตัดต่อเองไปดู location ได้เรียนรู้อะไรพวกเนี้ยทำเองหมดเลย
เพลงที่ว่านี้คือเพลงชื่ออะไรนะคะ
มันเป็น
ชื่อเพลงแบบว่าอ่ะอ่ะ
อ
ค่ะ
พี่อ่านลอืงสิคะชื่อเพลงเ
ม
แบบว่า
ป็นดีเจ
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยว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 
พี่อ่านไม่พอ ขอพี่อ้อยพี่ฉอดหน่อยได้ไหมคะ วันเนี้ยเพราะว่าหนูอยากมา เพราะว่าอยากจะให้พี่อ้อยพี่ฉอดเนี่ยพูดชื่อเพลงหนูหน่อย
เชิญค่ะพี่อ้อย
เพลงล่าสุดเลยค่ะจากน้องแกลนนะคะก็มั่นใจว่าแค่ชื่อเพลงทุกคนก็จะต้องลองแบบว่า แบบว่าอ่ะอ่ะฟังดูเหมือนป่วยว่ะพี่ว่าเสียงมัน
เหมือนมีเสลดนิดนึงค่ะ
เออแต่แบบอ่ะอ่ะนี่คือชื่อเพลงเลยเหรอคะพี่ฉอดคะ
อันนี้ก็ไม่ได้จัดรายการนานนะคะแต่ว่าวันนี้ จะจัดรายการวิทยุทั้งทีเพลงแรกที่นำเสนอค่ะเพลงน้องแกรนค่ะแบบว่าอ่ะอ่ะ
อ๋อน่ารักน่ารักเบาๆ
เห็นไหมคะ
อ่ะไหนๆพูดถึงอ่ะอ่ะขนาดนี้แล้วมี เอ็ม วี มาให้ดูกันนิดนึงด้วยครับลองดูกันครับ
ค่ะ
เธอทำฉันแบบว่า crazy แบบว่า okay ก็แบบว่า sexy uh, uh. He said he wanna touch me make it slowly I like it oh yeah Let me uh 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 yeah Let me uh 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 yeah Let me uh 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 yeah Let me uh uh uh
โอ้
เชื่อป่าวว่า
โอ้
พี่แค่ดูอ่ะพี่ยังหอบเลย
ย จริงเหรอ
หัวใจจะวายเหรอ
จริง
บ้าพี่อัน
คะ
เขาไม่ได้แค่ move
ใช่ใช่
แต่เขา มันเป๊ะอ่ะเข้าใจไหมมัน sharp มากเลยอ่ะ
สุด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 อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดมาก
นี่คือเหตุที่แบบเต้นจนแบบว่า
ค่ะ
ป่วยเลยด้วยเนาะ
ใช่ค่ะจริงๆตอนนี้ก็ยังมีอาการป่วยอยู่บ้างค่ะแต่ว่าตอนนี้เหมือน
อืม
ค่ะ
ว่าการออกกำลังกายให้เราแบบแข็งแรงมากขึ้นเรา
เขาเรียกว่าเป็น
อืม
ก็เลยแบบ
อะไรนะคะ
กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังค่ะเราก็ต้องทำกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรงอยู่ตลอด
พอเราเต้นหนัก
ไม่วอร์มอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไม่เคยวอร์มอะไรเลยมาถึงสะบัดบึ๊บบึ๊บชึบชึบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆปีก็เลยเนี่ยค่ะสะสมเป็นตั้งแต่อายุสิบเก้าเลยชินแล้วค่ะตอนนี้
อืม
อาชีพเราคือเต้นเนาะแล้วเราก็รักการเต้นแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรารู้สึกว่าเออร่างกายเรามีส่วนจุดอ่อนตรงนี้แล้วมันจะทำให้เราเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเราเต้นไม่ได้เราจะเราจะรู้สึกยังไง
จริงๆคิดตลอดนะว่าแบบในอนาคตฉันจะต้องแบบกระดูกกล้ามเนื้อฉันจะต้องไม่เหลือแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่าคือการทุกวันนี้กันก็คือพยายาม
อืม ค่ะค่ะ
รักษาตัวเองให้ดีที่สุดเนาะแล้วก็กันเองก็อยากจะทำตรงนี้ไปนานๆแล้วมันก็เป็นอาชีพที่เราแบบเรารักจริงๆอะค่ะอนาคตจะเป็นยังไง
อืม ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจุบันด้วยว่าเราดูแลตัวเองดีขนาดไหน
ค่ะ น้องแกรนเป็นคนที่สวยเซ็กซี่ขนาดเนี้ยแต่รู้มาว่าเป็นคนที่ไม่กล้ามีแฟน
อันนั้นจะเป็นสมัยสมัยแบบ
เด็ก
เด็กๆมีผู้ชายมาแบบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็คือก็จะค่อนข้างกลัวไม่ยุ่งเลยผู้ชาย
ๆมีคนมาจีบเยอะเลยเราไม่ใช่เฉพาะผู้ชายอย่างเดียวด้วย
ใช่ค่ะมีทั้งแบบว่าเป็นคุณทอมอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลาย
มีหลากหลายเพศมาก
รักจริงจังแบบครั้งแรกเลยในชีวิตของน้องแกรนเริ่มต้นยังไงคะ
ตื่นเต้น <laughs> เออ
นี่นี่ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ที่ไหนเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่หนูไม่เคยพูดเลยแล้วหนูก็กลัวว่าแบบ
ค่ะ
เดี๋ยวจะรู้ว่าเป็นใครอีกตอนนั้นอายุสิบเก้าอะค่ะแล้ว
ค่ะ
ตอนตอน
คือเขา
มามาประกวดเดอะสตาร์ยังคะ
ตอนนั้นเป็น
ใช่ค่ะเข้าวงการแล้ว
อืม
ค่ะ
ค่ะทำงานในวงการบันเทิงแล้ว
ก็คือเป็นแกรนด์เดอะสตาร์แล้วมันมีชื่อนามส่กุลนี้เป็นแกรนด์เดอะสตาร์แล้วถูกไหมอ่า
ใช ใช่ ช่วงนั้นเราก็ทำงานนะคะแล้วก็มาเจอคนคนนี้แล้วเขาก็เหมือนว่า
ค่ะ
เขาก็พยายามเข้าหาเราอยู่นาน
อันนี้คือคนในวงการเนาะ
ค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
เราจะไม่สืบ
โอ้ย
<laughs> ลาเล่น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 
ค่ะ
เขาก็คือเหมือนพยายามเข้าหาเราตอนแรกเราก็แทบจะแบบปิดเลยไม่อยากเปิดเลยเพราะว่าด้วยภาพลักษณ์เขาที่ดูแบบ
ค่ะ
ดูแบดมากดูแบบเจ้าชู้ดูแบบใครๆก็เตือนว่าอย่าไปยุ่งนะแล้วสมัยนั้นหนูแบบใสๆเลยสิบ
อืม
search Google ก่อนผู้ชายเจ้าชู้ดาราเจ้าชู้พี่อ๋อน
เก้า
แล้วขึ้นมาเต็ม เลยนะ
search search ก่อน
อุ้ย
พวกเราไม่ค่อยอยากรู้อะไรเท่าไหร่แล้วค่ะ
อืม เขาก็พยายามอยู่หลายเดือนอยู่ จนแบบว่าจนโอเคเราก็แบบเปิดให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะก็เลยได้คุยกันมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าพอไปนานไปเรื่อยๆเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป โทรหาน้อยลงตอนแรกก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันว่าจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือความรักครั้งแรกด้วยเนาะระยะเวลาที่คุยกันนานสักแค่ไหน
ใช่ เป็นหลักเดือนค่ะเป็นหลักเดือน
ไม่นาน
เป็นหลักเดือนตั้งแต่ไม่แน่ใจตั้งแต่ กั้นกำแพงตั้งแต่อ่าเริ่มเปิดใจจน
ใช่ค่ะหลายเดือน จริง
อ่ะถ้าพูดตรงๆคือมันไปถึงว่ามีการ เออเรารักกันอ่ะมันไปถึงว่าเป็นแฟนมาตอนนั้น
คือมันเหมือนทำทุกอย่างที่เหมือนเป็นแฟนกันแต่ว่าเราจะไม่ได้พูดกันว่าแบบว่า
อ
เหมือนเราเป็นแฟนืกันอะไรอย่างนั้นนะคะ
ม รู้เหตุผลแห่งความเปลี่ยนไปของเขาไหมคะว่าจริงๆแล้วทำไมถึงเปลี่ยนไป
ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ฮะ
เจอกับเขาเรื่อยๆนะคะใช่แต่ว่าก็ยังไม่เคยได้คุยหรือได้เคลียร์กันเรื่องนี้อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องแบบไปขุดคุยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือผ่านไปแล้วก็คือผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าณวันนั้นก็คือเราปล่อยให้ความห่างเป็นคำตอบเหรอ
บอกหยุดเลย
อืมใน
เราเป็นฝ่ายตัด่สินใจ
ใช
ค่ะ
เอง
ใช่ค่ะเป็นคนเป็นฝ่ายตัดสินใจที่จะบอกบอกว่าเออ กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมดีกว่าช่วงนั้นอะกันยังเด็กมาก
อือฮึ
แล้วแกนก็ไม่รู้ว่า เอ้ยจริงๆเขาแบบเขาเป็นยังไงกันแน่เขาเขาที่เขาเปลี่ยนไปเพราะว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเขา
อืม
เขาแบบทำงานหนักจริงๆก็เลยไม่มีเวลาให้เราแล้วบวกกับด้วยความที่ เสียงรอบข้างมันเยอะมากอะค่ะคนเตือนคนบอกฉันปวดหัวมาก โอเคพอ
แต่ในที่สุดก็เราก็ไม่ได้แบบ
อืม
รู้ได้เห็นจริงๆก็เปล่า
ใช่ไม่ค่ะ
ทั้งหมดอาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดไปเองก็ได้นะ
ใช่ จริงๆทุกวันนี้กัน
หรือเปล่าหรือเปล่าเออเออเออ
ใช่ทุกวันนี้กันก็ยังรู้สึกนะว่าเสียดายในวันนั้นเหมือนกัน
ถ้าย้อนกลับไปอ่ะ จะถามอ่ะ
และความรักครั้งต่อมาก็เหมือนกับถูกหลอก
ทำงานกับคนคนนี้มาคุยกันเรียนรู้กันประมาณหกเดือนวันหนึ่งมีคนใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาบอกว่าที่จริงแล้ว คนเนี้ย เขาไม่เคยเลิกกับแฟนเขาเลยนะตัดสินใจที่จะโทรไปคุยกับ พี่ผู้หญิงคนนั้นเลย
ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก